โครงการบรรพชา สามเณรฤดูร้อน ประจำปี 2567 ในปีนี้ มีคณะทีมงาน นำโดยพระอาจารย์วันชัย แล้วก็ทีมงาน ได้มาจากกิจกรรมบวชเณรฤดูร้อนที่สำนักสงฆ์บ้านบุญเลอ เริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคม พุทธศักราช 2567 มาเตรียมสถานที่ ในส่วน พิธีบรรพชาสามเณรฤดูร้อนนั้น เริ่มตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม โดยมีพระเดชพระคุณพระวิมลมุนี รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ได้มาเป็นพระอุปัชฌาย์บวชสามเณรฤดูร้อน
Karena Mandana
ในตอนเช้าเนี่ยก็จะมีไหว้พระสวดมนต์แล้วก็บิณฑบาตตอนเช้าโปรดศรัทธาญาติโยมที่อยู่ในหมู่บ้านเนาะ บ้านบุญเลอ บ้านบุญเลอก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 30 จนถึงวันที่ 3ส่วนวันที่ 4 ก็ออกเดินธุดงค์จากบ้านบุญเลอไปถึงบ้านบุญเลอน้อย แล้วก็ไปจำ วัดอยู่ที่บ้านบุญเลอน้อย เป็นเวลา1 คืน แล้วก็โปรดศรัทธาญาติโยมออกเดินบิณฑบาตไหว้พระสวดมนต์ หลังจาก วันที่ 4 ก็ได้ออกเดินธุดงค์แล้วก็ไปจำวัดอยู่ที่ ในโรงเรียน บ้านโตแฮ เป็นเวลา1 คืน กิจกรรมก็มีการไหว้พระสวดมนต์ ออกเดินบิณฑบาตโปรดศรัทธาญาติโยมในโซนละแวกแถวนั้น
เจริญพรญาติโยมทุกท่านวันนี้วันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2567 นะเช้าวันนี้เรากำลังจะเดินธุดงค์นะธรรมยาตรา ไปที่หมู่บ้านบุญเลอน้อยประมาณสัก 5-6 กิโล เราจะไปจำวัดทำกิจกรรม ทำวัดสวดมนต์แล้วก็บิณฑบาตโปรดญาติโยมหลังจากนั้นก็จะเดินทางไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราจะออก ธุดงค์ธรรมยาตรา ในพื้นที่ต่างๆที่สามเณรมาบวชกับเรานะขอเจริญพร
ตาทัตติ ปโนโลเล คือพระรัตน นิยานิโกพระเจ้า
บนดอยมาช่วยเตรียมอาหารให้
นั้นก็เป็นเวลา2 วัน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ บุตรหลานนั้นมีความอดทน มีความ ขยันภาคเพียร มีความมุ่งมานะ มีความพยายาม กิจกรรมบรรพชาเป็นสามเณรฤดูร้อนก็ รู้สึกดีใจ ดีใจแล้วก็ขอบคุณทีมงานที่มาจัดกิจกรรม บวช สามเณรภาคฤดูร้อน เพราะว่ากิจกรรมบวชในฤดูร้อนในบ้านบุญเลอนี้ก็ ห่างหายไปหลายปีเนาะ เพราะฉะนั้น ชาวบ้านก็มีความ เขาเรียกว่าตื่นเต้นดีใจ ที่ พระอาจารย์วาชัยได้มากิจกรรมให้ คือชาวบ้านนั้น ร่วมการทำบุญโดยการมาเป็นโดยการช่วย มาประกอบอาหารให้กับ สามเณรพระฤดูร้อนและก็ทีมงาน ก็ ในนามตัวแทนชาวบ้านบุญเลอก็ขอขอบคุณ อย่างยิ่งที่พระอาจารย์วาชัยมาจัด กิจกรรมนี้ โดยเฉพาะ โครงการ กิจกรรมบรรพชาเป็นสามเณรฤดูร้อนก็ได้รับการสนับสนุน มีพระอาจารย์วันชัย แล้วก็มี ทีมงานธรรมะห่มดอย โครงการพระธรรมจาริก แล้วก็พระเดชพระคุณพระวิโมกมุนี ได้มาเป็นพระอุปัชฌาย์